สวัสดีครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ เจ็ด เมื่อคืนที่ผ่านมา วูฟฟาแฮมตันวันเดอเรอร์สเสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง แอสตันวิลล่าชนะเบอร์ลี่ สองหนึ่ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองศูนย์ เอฟเวอร์ตันชนะคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง เบรนท์ฟอร์ดพ่ายแมนซิตี้ ศูนย์หนึ่ง สรุปตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ เจ็ด จ่าฝูงเป็นของอาร์เซนอลมี สิบหก คะแนน ที่ สอง เป็นลิเวอร์พูลมี สิบห้า คะแนน ที่ สาม เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มี สิบสี่ คะแนน และที่ สี่ เป็นบอร์นมัธมี สิบสี่ คะแนน แมนซิตี้ที่ ห้า เชลซีที่ เจ็ด และแมนยูที่ สิบ โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนัดที่ แปด เย็นวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม หกโมงครึ่ง นอตติงแฮมฟอเรสต์เชลซี คืนวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สามทุ่มตรง ห้า คู่ แมนซิตี้พบเอฟตัน ซันเดอร์แลนด์พบวูฟฟาแฮมตันวันเดอเรอร์ส ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด คริสตัลพาเลซ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธ เบอร์ลี่พบลีดส์ยูไนเต็ด คืนวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม ห้าทุ่มครึ่ง ฟูแล่มพบอาร์เซนอล คืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองทุ่มตรง ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบแอสตันวิลล่า คืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สี่ทุ่มครึ่ง ลิเวอร์พูลพบแมนยู คืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมตีสอง เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบเบรนท์ฟอร์ด